เดี๋ยวทำสมาธิกันสักพักหนึ่งทำความรู้อยู่กับลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกรัตถาคตสอนเรื่องของอาณาปานสติหรือก็คืออันเดียวกันกับกายคตาสติ ปิจูุไปแล้วสู่ป่าสู่คนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ว่าหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้นทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ทำความดูรลอมเฉพาะซึ่งใครทั้งปวงหายใจออกทำกายะสังขารให้ลำลับอยู่หายใจเข้าทำกายะสังขารให้ลำลับอยู่หายใจออกธรรมชาติของจิตเมื่อเกิดแล้วก็จะดับไป ที่พระองค์ตัสว่าพิกุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมะนโมบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนจิตที่มารู้อยู่กับลมหายใจเมื่อรู้แล้วก็จะดับไปเราจึงรู้สึกว่าจิตมีการเปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดเวลาเพราะจิตจะเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาดับจากลมหายใจมันก็จะไปเกาะที่อารมณ์อื่นต่อเพราะภาวะตัณหาคือความอยากในการสแสวงหาอารมณ์หน้าที่เราคือดึงจิตกลับมาอยู่ที่ลมหายใจเหมือนเดิม กลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลักธรรมชาติจิตก็จะเกิดดับเปลี่ยนแปลงไปของมันหน้าที่เราคือรักความเพลินอย่าให้จิตเพลินไปกับอารมณ์แล้วกลับมารู้ลมหายใจเหมือนเดิมด้วยการกระทําเท่านี้จะเป็นเหตุให้เราเห็นกระบวนการทํางานของธรรมชาติทั้งหมด รู้จักว่าจิตเป็นยังไงนะเกิดดับตลอดจะรู้ว่าจิตเกิดแล้วเนี่ยไปตั้งอาศัยในอะไรบ้างตั้งอาศัยในลมหายใจบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้าง,างรัศาสดาเปเรบเหมือนบุรุษจับสัตว์หกชนิดมาผูกด้วยเชือกเหนียวแล้วมัดรวมเข้ากับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคง จับูจับจระเข้จับนกจับสุนัขสุนัขจิ้งจอกจับลิงพอปล่อยไปแล้วเนี่ยสัตว์ทั้งหกตัวก็จะยื้ยุดฉุดกันไปเข้าที่หากินที่อาศัยของตนงูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นไปในอากาศสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้างลิงจะไปป่า มื่อมันยือยุดฉุดกันไปอย่างนี้จนในที่สุดมันก็หมดแรงสัตว์ทั้งหกชนิดจะมานั่งเจา้านอนเจ้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักนี้ฉันใดกายยัตาสติก็เหมือนกันฉันนั้นพระองค์ให้เราเอาจิตผูกไว้กับกายของเราอาศัยกายเป็นเสาเขื่อนเสาหลักพระองค์ให้เรา อาศัยกายเปรียบเหมือนยานพาหนะดุดเครื่องนำไปกระทําให้เป็นของที่อาศัยได้เพียนตั้งไว้หนึ่งเดืองเพียงเสริมสร้างโดยรอบค้อบเพียนปารบสม่ำเสมอด้วยดีเวลาใดเราต้องการให้จิตเราสงบเพราะความฟุ้งซ่าน ความคิดมันเยอะมากมายนะในจิตก็ให้กลับมารู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกถ้าเราไม่ฝึกทำนะตลอดสั่งสารวัตรจิตมันก็จะฟุ้งซ่านอย่างนี้ไปเรื่อยเราต้องใช้ความเพียรความพยายามความเพียรตัวนี้พระองค์ก็ให้ทำพอดี พระองค์เปรียบเหมือนการจับนกด้วยมือบีบแรงไปนกตายจับหลวมไปนกบิดมือให้จับพอดีพอดีคือให้เราวางจิตพอดีพอดีนั่นเองอย่าตั้งใจมากเกินไปอย่าตั้งใจน้อยเกินไป ก่อนกับพิสูทั้งหลายว่าผู้ที่ไม่อดทนต่อรูปต่อเสียงต่อกลิ่นต่อรสต่อสัมผัสทางกายหรือธรรมารมเป็นผู้ไม่ควรได้มาซึ่งสัมมาสมาธิโดยพื้นฐานเราต้องอดทนต่อรูปเสียงกลิ่นรสที่มากระทบ ตามันจะฉุดเอาภิกษุไปหารูปที่น่าพอใจรูปที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยแงหูจะฉุดเอาภิกษุไปหาเสียงที่น่าฟังเสียงที่ไม่น่าฟังก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยแงจมูกจะฉุดเอาภิกษุไปหากลิ่นที่น่าสูดดม กลิ่นที่ไม่น่าสูดดมก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงในทุกๆอายตนะมันจะฉุดเราลากเราไปให้เราไปสนใจสิ่งนัง้นนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงติดข้องอยู่ในสังสารวัตรหลุดออกมาไม่ได้เพราะความเปลินเพราะความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและธรรมารมทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าให้ใจของเราเนี่ยหยุดคิดหยุดนึกเรื่องใดๆทำความรู้สึกอยู่กับลมที่ไหลเข้าไหลออกเฉยๆเพราะการที่เราคิดนึกเรื่องใดๆนั้นเป็นเหตุให้พบคือสถานที่เกิดของจิตปรากฏขึ้นแล้วและเมื่อพบปรากฏขึ้นจะเป็นเหตุให้ชาติการเกิด หรือการผูกจิตติดกับอารมณ์หรือความเจริญงอกกามไปบุญของวิญญาณปรากฏขึ้นซึ่งจะตามมาด้วยชลาและมรณะพิกสุทั้งหลายถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดําริดถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วจเจริญง,งอกางามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งพบใหม่ต่อไปย่อมมีการที่เราคิดแม้นิดหนึ่งภายในจิต นั่นเป็นการบังเกิดขึ้นแห่งพบพระองค์ตรัสว่าพรหมจันทร์นี้เป็นไปเพื่อการละขาดซึ่งพบทำอย่างไรพบภายในจิตของเราจะหมดไปพระองค์ให้ละชาติให้ละพบ เพื่อเข้าไปดับเพตอันจะนำไปสู่ชลาและมรณะนะ